สังเกต 5 พฤติกรรมแฟนหนุ่ม เพื่อให้หลังแต่งได้สามีนิสัยตรงปก เชื่อว่าสาวๆ ที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคน และมีแผนจะแต่งงานกันในอนาคต หนึ่งในเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่น้อย คือนิสัยของอีกฝ่าย ที่เมื่อหลังแต่งไปแล้วจะตรงปกมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นขอแนะนำวิธีการสังเกต 5 พฤติกรรมของคนรัก เพื่อทำให้คุณมั่นใจว่าหลังแต่งจะได้สามีที่มีนิสัยตรงปกในแบบที่คุณต้องการอย่างแน่นอน 1. ความหมายการแต่งงานของสองคนตรงกันไหม ก่อนที่คุณจะตกลงปลงใจแต่งงานกัน ประเด็นสำคัญคือ คุณจะต้องพูดคุยและถามหาความหมายของการแต่งงาน ที่คุณทั้งสองคนคิดไว้ มีความตรงกันมากแค่ไหน ถ้าตรงหรือแค่ใกล้เคียง อย่างน้อยการแต่งงานของคุณจะตอบโจทย์ แต่ถ้าความคิดกลับสวนทางกัน จนกลายเป็นคนละความหมาย คุณอาจต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ เพราะถ้าคุณแต่งไปแล้วอาจเกิดปัญหาความไม่เข้าใจที่ง่ายมากขึ้น 2. มีนิสัยชอบอวยตัวเองมากแค่ไหน แม้ว่าเขาจะเก็บความลับได้เก่ง ปกปิดนิสัยความเป็นคนชอบอวยของตัวเองมากแค่ไหน แต่เชื่อว่าเมื่อคุณคบกันนานขึ้น นิสัยนี้จะปรากฏออกมาอย่างแน่นอน ถ้ามีเพียงแค่เล็กน้อยเป็นเรื่องขำๆ อาจไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวล แต่ถ้ายิ่งนานวัน นิสัยอวยตัวเองของเขากลับเพิ่มมากขึ้น จนอาจกลายเป็นโรคหลงตัวเอง ให้คุณเตรียมตัวออกห่างได้เลย เพราะถ้าแต่งแล้วอาจพาให้คุณต้องปวดหัวกับนิสัยแบบนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว 3. ดูนิสัยช่วงเครียดหรือช่วงเจอปัญหาต่างๆ ช่วงเวลาแห่งความเครียดหรือการเผชิญปัญหาต่างๆ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการดูพฤติกรรมของคนรักว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร สามารถควบคุมอารมณ์ในช่วงเวลาแบบนี้ได้มากแค่ไหน ซึ่งถ้าควบคุมอารมณ์และทำออกมาได้ดี ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อความสัมพันธ์ จะถือเป็นสัญญาณที่ดีหลังแต่งทีเดียว 4. สังเกตจากการทำงานและการใช้เงิน ถ้าคุณต้องการดูว่าชีวิตหลังแต่งของคุณ จะได้ผู้ชายบ้างาน หรือผู้ชายที่ใช้เงินเก่งมากแค่ไหน ให้สังเกตจากวิธีการทำงานของเขา ใช้วิธีการสืบจากเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทก็ได้เช่นกัน ทั้งยังดูจากการแต่งตัว การใช้ของใช้ต่างๆ กับจำนวนเงินเดือน มีความสมดุลกันหรือไม่ เพราะถ้าคุณต้องเจอผู้ชายที่ใช้จ่ายเกินตัว อาจพาให้รายได้ภายในครอบครัวต้องเหนื่อยไปด้วย 5. พูดคุยเพื่อดูวิธีคิดของเขาเสมอ เมื่อคบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่คุณควรทำคือ การพูดคุยกับคนรักของคุณเรื่อยๆ เพื่อดูวิธีคิดของเขาว่ายังมั่นคงดีแค่ไหน เพราะบางคนอาจจะมีการเผยไตออกมาเรื่องการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองไปตามกาลเวลา ซึ่งถ้ายิ่งนับวันยิ่งไม่ตรงกัน มีความต่างกันจนแทบเข้ากันไม่ได้ การเลิกลากันก่อนการแต่งงานจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก เพราะจะไม่ทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ถ้าคุณต้องการแต่งงานแล้วได้สามีที่ตรงใจและตรงปกคุณมากที่สุด ขอแนะนำวิธีการสังเกต 5 พฤติกรรมนี้ ที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญทำให้คุณได้คนรักที่จะอยู่กันไปอีกยาวนาน และทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากที่สุด